สวัสดีค่ะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไร <laughs> ไม่กลัวไม่มีคลิปลงนะคะ กลัวไม่มีคลิปลงช่องเนาะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กสวัสดีนะคะ ป้าโมนาก็เลยไปรับพัสดุลุงอีกแล้ว ลุงนี่ขยันสั่งจริงๆเลยนะ ก็เหมือนเคยนะคะเนาะอาจจะลืมเลือนกันไปแล้วในการรับพัสดุของต่างประเทศนะคะ ป้าโมนาก็จะได้รับข้อความจากลุง ลุงเขาเป็นคนซื้อ เขาเป็นคนสั่ง เขาเป็นคนเขียนอีเมล เขาเป็นคนให้เบอร์โทร ทุกสิ่งทุกอย่างจะลงมาในเครื่องของลุง อันนั้นคือกรณีว่าลุงสั่ง ถ้ากรณีว่าลุงสั่ง ลุงสั่งให้ป้าโมนา อันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งคนสั่งก็คือลุง แต่ชื่อลุงแกก็จะเขียนชื่อป้าโมนา แล้วก็จะเขียนเบอร์โทรป้าโมนา แล้วก็จะเขียนอีเมลป้าโมนา อันนั้นก็คือเรายืมแค่ให้เขา เขียนรายละเอียดให้เรานะคะ แล้วส่วนข้อมูลการติดต่อเขาก็จะส่งตรงมาถึงป้าโมนาเลยเนาะ ส่วนอันนี้ เป็นของลุงฝรั่งนะคะ พอลุงฝรั่งได้รับข้อความตอบมานะคะ ตั้งแต่ข้อความแรกอีเมลเขาจะเขียนมาอีเมลเนาะสั่งของที่ต่างประเทศต้องมีเขียนอีเมลแล้วก็เบอร์โทรนะคะ ทุกการขยับเขยื้อนของพัสดุเขาจะส่งมาในอีเมล ขอบคุณนะครับที่คุณสั่งสินค้าของเราตั้งแต่ตอนแรกหลังจากที่เรากด confirm จ่ายเงินไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีอีเมลส่งมาหาเราเลย ขอบคุณที่คุณสั่งสินค้าเรา แล้วเขาก็จะบอกเลยพรุ่งนี้เราจะจัดส่งนะคะพอจัดส่งเขาก็บอกว่าตอนนี้สินค้าได้จัดส่งแล้วนะครับ เขาก็จัดส่ง ช่วงกลางทางเขาก็จะบอกว่าตอนนี้สินค้าออกจากต้นทางแล้วกำลังอยู่กลางทางนะคะพอถึงสินค้าถึงกลางทางเขาก็บอกว่าสินค้าถึงกลางทาง และสินค้ามาถึงจุดหมายปลายทาง บางคนเขาไม่มาส่งที่บ้านเรา เขาจะไปส่งจุดศูนย์รวมก็คือ บ้านป้าโมนาก็จะ มีจุดศูนย์รวม2จุดนะคะ ที่ป้าโมนาเคยไปรับก็คือที่ปั๊มน้ำมัน กับร้านค้าข้างทางร้านหนึ่ง หน้าตรงข้ามกับ สถานีรถไฟเนาะนั่นแหละเขาจะบอกทุกจุดเลยนะคะ ว่ามาถึงเราเมื่อไหร่แต่สินค้าในประเทศเดนมาร์กไม่เกินอาทิตย์นะคะ ไม่เกินอาทิตย์เนาะบางทีป้าโมนาสั่งเมื่อวานวันนี้ได้แล้วนะคะ วันนี้เรามาดูของลุงกัน อันนี้เป็นชื่อของลุงนะคะ เมื่อวานลุงก็ถามว่า เธอเปิดพัสดุฉันหรือยังป้าโมนาก็บอกว่ายังฉันจะเอาไว้ทำคลิป เพราะว่าป้าโมนาไม่มีคลิปป้าโมนาไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะคะพอออกไปข้างนอกคือออกไปทำงานเนาะนี่เราก็เปิดเลยพัสดุ แข็งปักเลยนะคะ คือพัสดุกล่องมันโอเคนะคะเนาะไม่รู้อะไรข้างในเราก็ทุบของเขาโป้ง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 ไปนะคะ เขาก็จะมีใบออเดอร์นะคะเนาะ ไม่ให้ดูนะใบออเดอร์เนาะข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะมีการกระแทก ให้เราก็จับออก แค่นี้เหรอ No No พี่น้องดูสิลุงสั่งอะไรมาลุงนะคะลุงสั่งนะคะ <laughs> หนึ่ง หนึ่งทายซิว่าอะไรเอ่ย ทายซิว่าอะไรเอ่ย ทายซิ เดี๋ยวป้าโมนาจะอันนี้ให้ดูทายซิอะไรเอ่ยทายซิ หนึ่งสองสาม <laughs> กระทะ มีถุงใส่อย่างดีเลยนะคะ โอ้ มีถุงใส่อย่างดีเลยปิ้ว โอ้ ลุงสั่งกระทะ นี่แหละลุงนะเวลาแกทำกับข้าวนะคะบังเอิญกระทะที่เป็นทรงเนี้ย ของบ้านป้าโมนาที่ป้าโมนาเอามาด้วยอ่ะคือ บางกระทะบางรุ่นมันไม่เหมาะกับเตาไฟฟ้าเป็นบางรุ่นนะคะบางรุ่นมันก็เขาเรียกว่าอะไร ไม่ตรงสเปคกันน่ะเนาะบางทีมันก็ร้อนช้าลุงเขาก็เลยสั่งยี่ห้อนี้มานะคะเขาสั่งแบบนี้มา คงจะร้อนเร็วของเขาอะไรเงี้ยเขาว่ากระทะบ้านที่ป้าโมนาเอามาน่ะ มันเก่า แล้วกระทะ มันไม่ค่อยร้อนมันร้อนช้าแกเลยไม่ถูกใจแกก็เลยสั่งใบใหม่มานะคะโห ใบใหญ่เงาวับเลยนะคะเดี๋ยวป้าโมนามาดูซิว่าในนี้มันมีอะไรอันนี้คือกระทะนะคะ ก็เป็นของยี่ห้อนี้นะคะเนาะ เรามาดูซิอันนี้คืออะไร หนักอยู่เหมือนกันนะ อะไรอ่ะ คืออะไรจ๊ะ มันคืออะไร เขาให้อะไรมา ไม่รู้อ่ะอุ๊ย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 มันคืออะไรไม่รู้ โอเคไม่รู้อันนี้ป้าโมนาไม่รู้นะคะเนาะว่ามันคืออะไร นะคะ ก็ตามนี้ค่ะ ได้กระทะ ลุงซื้อกระทะกับได้ของแถมอะไรก็ไม่รู้คงไม่ใช่ของแถมหรอกมันก็ต้องเสียตังค์แหละ น่าจะเอาไว้ฉีดไว้ใส่น้ำมันอะไรมั้ง มีแม็กซิมัมด้วยนะ ไม่รู้เดี๋ยวค่อยถามลุงอีกทีนึงเนาะโอเคค่ะขอบคุณนะคะที่มาชมคลิปเล็กๆน้อยๆของป้าโมนาเนาะแค่นี้ก็ยิ้มออกค่ะลุงสั่งกระทะ